สวัสดีค่ะ เราทั้งสามคนเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวตำบลนางแล และเป็นสมาชิกประเภทบุคคลของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองเชียงราย ที่เป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพ ขอรับการสนับสนุนทุนต่อยอดเพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอทุกท่านชมบรรยากาศและการดำเนินงานของกลุ่มค่ะ เราได้รับการส่งเสริมการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก ห้า ก และมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานของกลุ่ม โดยการรวมสมาชิกมาจัดตั้งกลุ่ม ทำกิจกรรมร่วมกัน ลงทะเบียนจัดตั้งกลุ่มอาชีพกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเชียงราย รวมถึงการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน กับสำนักงานเกษตรอำเภอ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มของเรา เป็นผลผลิตที่แปรรูปจากสับปะรด ผลิตภัณฑ์ จี ไอ ของนางแล เช่น ผงหมักเนื้อนุ่ม แกงฮังเล แยมสับปะรดพลังงานต่ำ ข้าวแต๋นซอสสับปะรด ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเนื้อหมู แคบหมูป๊อป การบริหารจัดการกลุ่มได้ดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการ โดยสมาชิกคัดเลือกตัวแทนบริหารกลุ่ม ตามศักยภาพของแต่ละคน มีกฎกติกา ระเบียบ ข้อบังคับของกลุ่ม ที่เกิดจากการกำหนดการทำงาน ร่วมรับผิดชอบ รับผลประโยชน์ร่วมกัน โดยมีอาคารที่ตั้งที่ทำการกลุ่ม ตั้งอยู่บ้านแม่ปูคา หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนางแล พิกัดมุ่งหน้าจากใจกลางเมืองเชียงราย ขึ้นเหนือไปตามถนนพหลโยธิน ผ่านหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงราย แล้วเลี้ยวซ้ายที่ทำการกลุ่ม ตั้งอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งเป็นทางผ่านไปสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง บ้านดำ บ้านและงานศิลปะที่ออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี กลุ่มมีทุนการดำเนินงานและจัดสรรเงินทุนหมุนเวียนไว้ใช้ในการบริหารจัดการ โดยแยกรายการ เช่น เงินหุ้น เงินสนับสนุนจากหน่วยงาน เงินจากผลกำไร และเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำหรับกิจกรรมของกลุ่ม เรามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายและให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว รวมถึงผู้สนใจ มีการออกบูธจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์และบริการของกลุ่ม ตามอีเวนต์ต่างๆ ของการท่องเที่ยว นำเสนอโปรแกรมการท่องเที่ยวที่พักและโฮมสเตย์ กิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว การรับคณะศึกษาดูงาน งานจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน การตั้งขายหน้าร้านที่ทำการกลุ่ม และการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านทางเฟซบุ๊กวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวตำบลนางแล และผ่านแอปพลิเคชัน คลิกชุมชน เรียน รู้ ดู เที่ยวไทย นอกเหนือจากการบริหารจัดการกลุ่มข้างต้น สมาชิกกลุ่มได้เข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะ นำความรู้ที่ได้มาใช้เป็นทางเลือกในการปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบริการของกลุ่มให้สอดคล้องกับเทรนด์และฤดูกาลของผลผลิต ซึ่งผลตอบรับของการดำเนินงานของกลุ่ม ได้รับการตอบรับดีมาก ทำให้กลุ่มมีกิจกรรม มีรายได้ มีอาชีพหล่อเลี้ยงครัวเรือน โดยไม่ต้องออกไปทำงานในเมือง ที่สำคัญครอบครัวมีความอบอุ่น มีความสุข ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มอบโอกาสตามแผนขยายธุรกิจของกลุ่มของเรา เป็นแหล่งเงินทุนสำคัญในการขยายกำลังการผลิต ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์จำนวนมาก ต้นทุนต่อหน่วยลดลง กำไรมากขึ้น กลุ่มเราจึงมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและมีรายได้เพิ่มขึ้น ขอบคุณมากๆค่ะ